ครับก็มาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าในเรื่องของถ้าเรามาสรุปกันนะครับ เรื่องของโชคลาภวาสนาความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตนะครับ โชคลาภวาสนาอย่างที่เรียนนะครับ วาสนาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นวาสนาที่ต้องผ่านความยากลำบาก จึงจะสำเร็จได้นะครับ ส่วนสิ่งที่ได้มาง่ายๆคือเส้นอาทิตย์ที่มีอยู่ไม่เด่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังกับเรื่องที่มันเป็นก็เรียกว่าโชคหรือลาภลอยอะไรพวกนั้นจะมีน้อยนะครับฝีมือเท่านั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้นะครับ บั้นปลายชีวิตนะครับ หลักทรัพย์ท่านแข็งแรงมั่นคงดี ก็เส้น เส้นบุตรตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รวมถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเงินสดด้วยนะครับ ตอนนี้ความสภาพคล่องในเรื่องของการเงินในบั้นปลายชีวิตก็ถือว่าโอเคมั่นคงดีนะครับ ความสำเร็จความมีชื่อเสียงอย่างที่บอกนะครับ ความมีชื่อเสียงก็จะมาจากเส้นอาทิตย์ ความสำคัญจากผู้อื่น หมายว่าผู้อื่นยอมรับนับถือ หรือได้รับความ พูดง่ายๆว่าเล่นการเมืองเป็นดาราอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเป็นความสำเร็จความโด่งดังลักษณะอย่างนั้นก็จะมีน้อยนะครับ เพราะว่าเส้นอาทิตย์ไม่เด่น แต่ความสำเร็จที่เป็นทรัพย์สินเงินทองก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ สุขภาพส่วนตัวที่เคยมีตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ อาจจะส่งผลมาถึงสมัยปัจจุบันนี้ได้นะครับ อันนั้นก็ต้อง ดูแลร่างกายตามที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ว่าเส้นชีวิตโดยธรรมชาติแล้วก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ สิ่งที่จะต้องระวังในเรื่องสุขภาพก็คือ เขาเรียกว่าความดุดันความร้อนนะครับ อารมณ์เรื่องอารมณ์นะครับ เรื่องอารมณ์เรื่องความเครียดเรื่องความกดดันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ได้นะครับ เขาบอกว่าความเครียดทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ลดความเครียดลงมานะครับ ยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ส่วนเรื่องความรักก็ดูเส้นสมรสแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะครับ เพียงแต่ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์นะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าคนที่มีมือแบบนี้คนมือสี่เหลี่ยมเป็นคนที่ เป็นคนที่รักใครก็รักจริง แต่อาจจะไม่นุ่มนวลหรือแสดงออกด้วยกายด้วยวาจาอาจจะไม่ค่อยเป็นเท่านั้นเองนะครับ แต่ใจลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความ อุดมด้วยความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะครับ เพียงแต่เป็นคนตรงไปตรงมาเท่านั้นเองนะครับ คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้น อยากทำอะไรก็ทำไปตามที่ นะพูดง่ายๆว่าไม่โรแมนติกนะครับ แต่ธรรมดา ทำตามธรรมชาติแล้วเป็นคนที่มีมีมีใจรักมั่นรักจริงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางเส้นเดินทางต่างประเทศก็ถือว่าถือว่าใช้ได้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นที่ลากจากตรงตำแหน่งนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นเดินทางต่างประเทศ เป็นเส้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รวมถึงเรื่องคนเราบางทีมีทรัพย์ก็ไปเที่ยวได้นะครับ ถ้าแต่ถ้าเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องงานก็ต้องเป็นเส้นนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องไปเที่ยวเฉยๆก็ต้องเป็นเส้นนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องตารางพยากรณ์กับ สิบสอง เดือนกับตารางพยากรณ์ สิบสอง ปีเดี๋ยวผมจะจัดส่งไปตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามหลังจากที่คลิปพยากรณ์ทั้งหมดส่งไปให้แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ คงจะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ